เหอเหวยฟางกลั้นใจเอามีดแทงท้องตนเองเจี่ยงฉางหยางได้แต่หัวเราะออกมาแล้วเดินไปยังอีกห้องหนึ่งซึ่งมีขุนนางสวีนั่งอยู่ขุนนางสวีได้บอกเจี่ยงฉางหยางว่าให้เลิกแกล้งเหอเหวยฟางพร้อมกับหัวเราะในความขี้เล่นของเจี่ยงฉางหยางหลังจากที่เหอเหวยฟางเอามีดแทงท้องตัวเองมาแล้วพบว่ามีดเล่มนั้นเป็นมีดปลอมเธอจึงเดินมาหาเจี่ยงฉางหยางทันทีแล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าขุนนางสวีที่ตายไปแล้วจริงๆยังไม่ตายอีกทั้งยังสงสัยในความสัมพันธ์ของเจี่ยงฉางหยางและขุนนางสวีเพราะต่อหน้าพวกเขาทำเป็นโกรธและเกลียดกันมากแต่พอมาตอนนี้พวกเข
你这般胡说，可是犯了妖魔之罪，
หากลับนั่งจิบชาด้วยกันเธอจึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเจียงฉางหยางตอบว่าหากไม่ตัดความสัมพันธ์ศิษย์กับครูอาจารย์สวีคงไม่รอดแน่จากนั้นเหอเหวยฟางได้คิดย้อนนอกลับไปถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นและได้บอกเจียงฉางหยางว่าเธอคิดออกแล้วว่าวันนั้นคนที่ต้องการฆ่าขุนนางสวีไม่ใช่เจียงฉางหยางแต่เขาปกป้องขุนนางสวีจากคนร้ายต่างหากเจียงฉางหยางจึงได้อธิบาย
是要挨板子的。自从我在这花满珠买了这香粉，我妹妹与我父亲亲近之时，他就头晕眼花，四肢无力，吓来的很。后来我是找了方师，我才知道
กับเหอเหวยฟางว่าอาจารย์สวีเป็นคนที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมแต่ดันไปตะกลดมังกรของอ๋องหนิงเข้าอ๋องหนิงใจร้อนไม่รอช้ารีบสั่งคนมาฆ่าอาจารย์สวีทันทีเจียงฉางหยางไปหาอาจารย์
是这花满珠的香粉，他掺了杀气，
สวีที่จวนแต่กลับไม่พบจึงออกไปตามหาและในคืนนั้นโชคดีที่มีฝนตกระดับน้ำสูงขึ้นเขาเลยใช้คนที่รูปร่างคล้ายอาจารย์สวีสร้างเหตุการณ์ให้เหมือนอาจารย์สวีตายและพอพ้นน้ำศพมีใบหน้าที่เละทำให้ทางการตรวจได้แค่ชุดที่ใส่รูปร่างและฟันในการชี้ตัวเท่านั้นและเขายังบอกเหอเหวยฟางอีกว่าเป็นเพราะอาจารย์สวีได้ใจประชาชนแถมยังได้รับบการ
你夫君染了病，不去找医师，反而找了这么个方术之士，莫非是心里有鬼？要不要我替夫人找上医师去你家里看看？我我自然是先找了医师，
สนับสนุนจากลูกศิษย์ชิงหลิวอ๋องหนิงไม่มีทางปล่อยไปแน่ๆแต่เหอเหวยฟางสงสัยว่าทำไมเจียงฉางหยางถึงเลือกที่จะบอกความลับนี้กับเธอเจียงฉางหยางจึงได้บอกว่าเมื่อกี้เขาได้ทดสอบเหอเหวยฟาง
那他看不出什么毛病，我才找了方师的呀。方师啊，你可算得出他到底是有什么问题？
โดยการให้เธอเอามีดแทงตัวเองแล้วเขาเห็นว่าเธอเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมไว้ใจได้จากนั้นเจียงฉางหยางไม่อยากให้อาจารย์สวีอยู่ที่จวนเจียงเพราะว่ามีขุนนางเข้าออกตลอดเวลาเหอเหวยฟางรู้ถึงความต้องการเจียงฉางฉายเธอจึงพูดขึ้นมาว่าให้ขุนนางสวีไปอยู่กับเธอที่ฮวาหม่านจู้แทน
此女命坐七杀，凶里带煞，今日更是妖邪侵体，
ต่อมาเจียงฉางหยางได้นัดประชุมเรื่องราชกิจกับคุณชายสามและเหล่าขุนนางคนอื่นๆที่ไว้ใจได้โดยขุนนางสามได้บอกว่าฝ่าบาทแจ้งมาว่าในที่สุดสามารถปฏิรูปการสอบได้แล้วสัดส่วนตอนนี้จะแบ่งเป็นลูกชาวบ้าน
以吸四邻福禄来旺自己的财。
你这是什么玩意儿？
กับลูกขุนนางและเหล่าศิษย์ที่ยากจนก็มีโอกาสสอบได้เหล่าขุนนางได้พูดต่อว่าตอนนี้อาจารย์สวีแกล้งตายเพื่อหลบหนีเหล่าข้าราชการถึงขาดการสนับสนุนแต่โชคยังดีที่สามารถปฏิรูปได้สักวันหากอาจารย์สวีปรากฏตัวนั่นจะเป็นหลักฐานว่าอ๋องหนิงได้สังหารขุนนางผู้ภักดีต่อมาได้พูดถึงการสอบทานผู้เข้ารอบใหม่แม้จะกำจัดขุนนางบางส่วน
大家快看看呀！这妖物太凶，为了不从他肉身脱离，就用他的伙计来抵挡我的法术啊！
ไปได้แต่ไม่สามารถกำจัดอ๋องหนิงได้เลย
店主，你杀气太重，
ส่วนชุยซื่อหลางที่ถูกถอดถอนจริงๆแล้วเป็นอ๋องหนิงที่ส่งเขา
若再靠近，他更活不长。
别在这跟我演了！
ไปที่กรมขุนนางเพื่อช่วยเหลือเขาเขาและขุนนางคนอื่นๆยังมีการเชื่อมโยงกันแม้ถูกตัดสินให้เนรเทศพวกเขาก็ไม่กลัวอะไรเลยแต่คุณชายสามได้พูดว่ากรมราชทัณฑ์ทำตามกฎหมาย
你给我伙计下什么药了？我告诉你，若他有什么事情的话，我不会放过你的。
血口喷
อ๋องหนิงก็
找医师，
人呐！
ย่อมจับตามองแต่หากทุกอย่างมา
快去，
明明是他
ถึงจวนเจียงแล้วจะไม่
快点啊！
害的。
เหมือนเดิมอีกต่อไป เจี่ยงฉางหยางได้มาหาอาจารย์สวีที่ร้านฮวาหม่านจู้เขาได้เดินเข้าไปที่ที่อาจารย์สวีอยู่ก็พูดเสียงดังขึ้นมาว่าห้องก็เล็กทิศทางไม่ดีแต่ยังดีที่ห้องตกแต่งพอใช้ได้จากนั้นเหอเหวยฟางได้ตอบกลับว่าใต้เท้าเจียงยอมลดฐานะสูงศักดิ์ครั้งแรกเพียงเพราะมาหาขุนนางสวีหรือว่าตั้งใจมาจับผิดเธอแต่เจี่ยงฉางหยางไม่เคยมาตรวจร้านเลยเพียงเพราะเชื่อใจเหอเหวย
快快快，把施主扛走！
如此阻拦，
ฟางแล้วตนนั้น
你要把他害死呀！
ได้นำของฝากมาด้วยแต่ดูเหมือนเหอเหวยฟางจะไม่อยากได้จึงได้สั่งให้ชวนอวีเอากลับพอเหอเหวยฟางได้ยินว่ามีของฝากกลับเปลี่ยนเป็นอีกคนทันทีเธอพูดหวานและชื่อ
方师救我！
นชมเจี่ยงฉางหยางต่อหน้าทุกคนพร้อมกับเดินไปที่ของฝากและเปิดออกมา
方师，我自打来了花满筑，
เธอพบม้วนกระดาษที่ถูกพับไว้อย่างดีดูโดยรวมแล้วน่าจะมีราคาแพงมากเธอจึงถามเจี่ยงฉางหยางว่าเป็นภาพเขียนของอาจารย์คนไหน
身子是一日不如一日啊。方才桶金破裂之时，
จากนั้นเหอเหวยฟางได้เปิดม้วนภาพนั้นออกมากลับพบว่ามีเพียงตัวหนังสือที่เขียนว่าหมู่ตาลไม่ได้เรื่องเขียนโดยเจี่ยงฉางหยางเหอเหวยฟางไม่พอใจมากเจี่ยงฉางหยางได้สั่งให้เหอเหวยฟางเอาแผ่นภาพนี้ไปแปะไว้ที่จุดสำคัญของร้าน
恍惚间，我见一妖物向我袭来，我便失了神智。方师，方师，你一定要救我！方师，
เพื่อคอยย้ำเตือนเหอเหวยฟางว่าอย่าลืมน้ำใจของพันธมิตร
方师，带我走吧，方师。
放心，
ด้วยแต่หากเหอเหวยฟางไม่ต้องการเขาจะเอาคืนเหอเหวยฟางไม่ยอมคืนเจี่ยงฉางหยางเลยเสริมต่อว่าในเมื่อรับของไปแล้วก็ต้องจำให้ขึ้นใจค้าขายดีแล้วจ่ายตังค์ให้ตรงเวลาและต้องดูแลอาจารย์สวีให้ดีด้วยจากนั้นจึงขอตัวลา
我一定将你救回啊！来，带走，带走，速走！
อวีอินรองสมาคมได้ฟังลูกน้องรายงานเรื่องเหอเหวยฟางว่าสามารถแก้ไขปัญหาปุ๋ยได้แล้วอีกทั้งยังจ้างชาวนาไร้ในมาทำปุ๋ยช่วยอีก
人命关天，我今天暂且放过你。若店主还有良知的话，
ทำให้รายได้จากการค้าปุ๋ยของสมาคมลดลงไปสองส่วนอวีอินเมื่อได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วเขาไม่พอใจและคิด
就请关门闭店，不要再吐痰四邻了。
将军，
ว่าเหอเหวยฟางไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นจึงได้สั่งให้ลูกน้องไปดำเนินแผนการตามที่เขาวางเอาไว้เมื่อลูกน้องได้ยินจึงบอกว่าตนจะต้องไปรายงานหัวหน้าถึงแผนนี้ก่อนแต่อวีอินไม่เห็นด้วยเขาบอกเพียงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กไม่จำเป็นต้องรบกวนหัวหน้า
您看中哪个，我即刻派人送到您府上，不劳动您的人。
เหอเหวยฟางได้ยินเสียงบรรเลงเพลงที่ครึกครื้นนอนเลยนึกสงสัยจึงได้เดินตามมาดูต้นเสียงเธอได้พบว่าเจียงฉางหยางกำลังดูการแสดงหุ่นอยู่และการแสดงหุ่นนี้ได้พูดถึงเรื่องราวของเจียงหยวนถังผู้เป็นพ่อขององค์เจียงฉางหยางที่รักใคร่ภรรยาเพียงคนเดียวไม่ยอมมีอนุจะอยู่ด้วยกันจนแก่แต่เจียงฉางหยางกลับไม่รู้สึกสนุกด้วยเขาทำหน้าเคร่งเครียดขมวดคิ้วพอการแสดงจบเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้บอกว่าใกล้ครบรอบวันตายของแม่เจียงฉางหยางแล้ว จึงได้เขียนบทแสดงละครหุ่นนี้ขึ้นมาและจ้างคณะละครมาแสดงหวังเพื่อจะบรรเทาอาการคิดถึงแม่ของเจียงฉางหยางเมื่อเจ้าหน้าที่พูดจบแล้วเจียงฉางหยางงอจึงได้พูดว่าคณะละครแสดงดีเขาจะให้รางวัลคนละห้าสิบช่างแล้วบอกเจ้าหน้าที่คนนั้นว่ามอบละครที่ดีให้แบบนี้พอหมดจริงแล้วต้องการอะไรเจ้าหน้าที่ตอบว่าตนนั้นต้องการมารับราชการที่ฉางอนอคอยรับใช้ใต้เท้าเจียงตอบแทนพระคุณพร้อมกับถือถาดที่มีทั้งหุ่นแม่และหุ่นพ่อของเจียงฉางหยางเจียงฉางหยางเลือกถือเพียงแค่หุ่นแม่ของเขาส่วนหุ่นพ่อนั้นเจียงฉางหยางได้ปัดทิ้งอย่างไรเอ
蒋府刚在花满筑买了芍药，我家郎君今日便吐血虚弱，定是你克的。方氏还不速速驱邪？好。
ยี่ใหญ่พร้อมบอกกับองครักษ์ว่าให้ร่างงอรายงานส่งไปที่กรมขุนนางว่ากนอผู้นี้ติดสินบะนอให้ส่งไปเลี้ยงมงมาที่ซีเป่ยเหอเหวยฟางที่กำลังยืนดูทั้งเหตุการณ์อยู่นั้นได้ทำหน้างงแต่ไม่ได้พูดอะไรออกไปต่อมาเจียงฉางหยางได้นำหุ่นกระบอกนั้นไปวางไว้ในกล่องที่หน้าป้ายชื่อแม่ของเขาพร้อมกับบอกว่าหุ่นตัวนี้ทำด้วยความตั้งใจแต่หากว่าท่านแม่ดูละคร
哎呀，真是急了呀！店主没有一丝邪气，
วันนี้คงจะไม่ชอบและกระอักเลือดแน่นอน
反而多了几分祥瑞之气呀。
อีกทั้งยังบอกว่าอย่างน้อยบนโลกนี้ก็มีเจี่ยงฉางหยางที่คิดถึงแม่ตลอดหลังจากที่พูดจบแล้วเขาได้เดินออกไปที่หน้าประตูยืนมองพระจันทร์สักพันก็เขาได้กลิ่นแปลกๆมาทางข้างหลังจวนเขาจึงได้เดินไปดูปรากฏว่าเป็นเหอเหวยฟางที่กำลังย่างเนื้ออยู่เหอเหวย
不可能！那我家郎君为何会无故重病？御医来了都束手无策。
莫急，
ฟางได้บอกเจี่ยงฉางหยางว่าเธอตั้งใจที่จะเรียกเจี่ยงฉางหยางหลังจากที่ย่างเนื้อเสร็จแต่ไม่คิดเลยว่าเจี่ยงฉางหยางจะจมูกดีและเดินตามกลิ่นมาได้ถูก
待我细细算来。
จากนั้นเธอได้ชวนเจี่ยงฉางหยางนั่งและรินเหล้าให้และได้เริ่มพูดออกมาก่อนว่าเป็นเพราะใกล้วันครบรอบการตายของแม่เจี่ยงฉางหยาง คงคิดถึงแม่มากแน่เจี่ยงฉางหยางได้แต่ถอนหายใจแล้วบอกว่าใครๆก็รู้ว่าพ่อกับแม่ของเขารักกันมาก แต่มีเพียงเจี่ยงฉางหยางคนเดียวที่รู้ว่าคำชื่นชมพวกนั้นเป็นเรื่องตลกเพราะคำว่าซื่อสัตย์ภักดีได้ทำลายชีวิตแม่ของเขา ตอนแรกพ่อกับแม่ของเขารักกันมากแต่เมื่อย้ายมาอยู่ที่ฉางอันพ่อกลับหลงรักคนอื่นและสุดท้ายทุกอย่างก็เหลือเพียงแต่เท่าธุลีเหอเหวยฟางที่นั่งฟังเงียบได้ถามออกมาว่าเรื่องที่เจี่ยงฉางหยางพูดกับอ๋องหนิงว่าชีวิตนี้จะไม่มีภรรยาเป็นเรื่องจริงหรือไม่เจี่ยงฉางหยางตอบแค่ว่าความรักเหมือนเมฆที่ลอยผ่าน
将军确实被煞气所伤，但这煞气是来自将军腰间的香囊啊！
ผู้ชายเอาแน่นอนไม่ได้แต่สำหรับสตรีนั่นคือการทำลายชีวิตและตอนนั้นที่ช่วยให้เหอเหวยฟางหย่าก็เพราะว่านึกถึงแม่ของงอเขาพอเหอเหวยฟางได้ยินแบบนี้แล้วทำให้เธอคิดว่าเธอเป็นพอนอที่รักตัวเองมากกว่าคนอื่นและในชีวิตนี้หากต้องถูกกักขันงอหรือฝืนเอาใจพ่อแม่สามีชีวิตนี้เธอขอไม่แต่งงานจะดีกว่าจากนั้นทั้งสองคนได้พนันกันว่าหากใครที่มี
不是我们的，这不是我们的，不是，是我不是我们的。哎呀，想必店主往日常行善举，
คนรักก่อนกันจะต้องให้เงินหนึ่งแสนช่างกับอีกคนทันทีเหอเหวยฟางไม่รอช้าจะรีบไปหยิบกระดาษมาเขียนสัญญาทันทีแต่เจี่ยงฉางหยางห้ามไว้และเขาได้นำที่แกะสลักมาสลักสัญญาบนโต๊ะหินอ่อนของเขาเอง
此妖物无法在他身上滋养邪气，又逢这几日星象大变，
โดยเจี่ยงฉางหยางได้เขียนว่าใครแต่งงานก่อนเป็นสุนัข
此妖物在此地无从作祟，他走了，
และเหอเหวยฟางก็เขียนว่าใครแต่งงานก่อนเป็นสุนัข
去哪儿了呢？
เช่นเดียวกับเจียงฉางหยางหลังจากที่ทั้งสองคนพูดคุยกันได้สักพักเหอเหวยฟางได้นำเหล้ามาให้เจียงฉางหยางอีกจอกและเจียงฉางหยางก็ห่มผ้าคลุมให้เหอเหวยฟางโดยเขาได้อ้างว่ากลางคืนลมเย็นให้ห่มผ้าไว้ก่อนแต่เหอเหวยฟางปฏิเสธและจะเอาผ้าคลุมคืนเจียงฉางหยางได้บอกว่านี่เป็นผ้าคลุมงานได้ปักสีทองเลยนะเหอเหวยฟางถึงยอมคลุมผ้าต่อไป
待我细细算来，此妖物喜活人生气，又喜草木之灵，如今就在城东最大的花圃。
啊，
เช้าวันถัดมาเหอเหวยฟางได้ตื่นมาพร้อมกับเจอหน้าเจียงฉางหยางเป็นคนแรกเพราะพวกเขาทั้งสองได้นอนที่สวนโบตั๋นด้วยกันทั้งคืนเหอเหวยฟางตื่นก่อนเจียงฉางหยางพร้อมกับมองหน้าเจียงฉางหยางแล้วยิ้มออก
那东市就属曹福行头花帮最红火，难道？啊，我这香囊就就就就是在那买的。
你看，这不对了吗？
มาก่อนจะลุกขึ้นมานั่งบิดตัวแต่ด้วยสายตาของเธอเหลือบไปเห็นบางอย่างผิดปกติเมื่อเธอหันหลังไปเธอกลับพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมองเธอและเจียงฉางหยางนอนด้วยกันเธอกลับร้องกรี๊ดดังออกมาทำให้เจียงฉางหยางตกใจตื่นทันทีเมื่อเจียงฉางหยางตื่นแล้วเขากลับพบว่าผู้หญิงคนนั้นคือท่านน้าของเขานั่นเอง
快快快，大夫，救你！快快快快快！诸位，之前因为妖邪之事，我怕连累大家，为此斋戒静修了三日，
จากนั้นท่านน้าได้สั่งให้ลูกน้องจับมัดเจียงฉางหยางเอาไว้และนำเขาไปที่แท่นป้ายชื่อแม่ของเขาอีกทั้งยังพูดต่อหน้าป้ายแม่ของเจียงฉางหยางว่าเขานอนเมามาอยู่ในดงดอกไม้พร้อมกับหญิงสาวกลางวันแสกๆข้ารั่วซินแม่ของเจียงฉางหยางยังอยู่คงออกมาตบบ้องหูเจียงฉางหยางเป็นแน่แต่เจียงฉางหยางได้ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาและเหอเหวยฟางดูดอกไม้และดื่มเหล้ามากไป
做出了一批锦缎香囊，并请开元寺的大师开了光。我将此物赠予将军，还望将军能够早日康复。
啊，等等，
จึงได้ หลับไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยและอีกอย่างเหอเหวยฟางเป็นแค่คนสวนในจวนเท่านั้นแต่ท่านน้าของเจียงฉางหยางไม่สนใจกลับชมเหอเหวยฟางที่สามารถปลูกโบตั๋นให้งดงาม
方师啊，嗯，
ได้และกระซิบไปที่ข้างหูของเจียงฉางหยางว่าดอกไม้และหลานสะใภ้คนนี้เธอขอเหมาหมดและบอกให้เจียงฉางหยางแต่งงานได้แล้วเพราะเจียงฉางหยางทำให้ผู้หญิงเสื่อมเสียชื่อเสียเจียงฉางหยางจะต้องรับผิดชอบอีกอย่างเธอได้ดูฤกษ์มาแล้วว่าวันที่แปดเดือนหน้าเป็นวันมหามงคลเหอเหวยฟางเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงได้รีบปฏิเสธทันทีพร้อมยืนยันว่าเธอและเจียงฉางหยางไม่ได้เกินเลยเมื่อเจียงฉางหยางหาโอกาสในการแก้มัดได้
我已探过，此物确有挡煞添福之效。哦。
จึงได้เดินมาหาเหอเหวยฟางพร้อมบอกว่าท่านน้ารู้ใจเขาที่สุดจริงๆแล้วเจียงฉางหยางชื่นชอบเหอเหวยฟางมานานแล้ว
诸位，诸位，
ไม่ใช่เธอก็คงไม่แต่งแต่เหอเหวยฟางคิดว่าเจียงฉางหยางบ้าไปแล้ว
如今花晚珠已经请了大师重新布置了风水，
จึงได้บอกท่านนะว่าเจียงฉางหยางเป็นแค่เจ้าหนี้และเต็มที่ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมดื่มเท่านั้นอย่าได้คิดมาชวนแต่งงานทางด้านเจียงฉางหยางที่ตั้งใจฟังเมื่อได้โอกาสจึงรีบบอกท่านนะว่าไม่ใช่เขาที่ไม่อยากแต่งแต่เป็นเหอเหวยฟางที่ไม่อยากแต่งพร้อมกับแสดงละครว่าเขานั้นรักเหอเหวยฟางจนหัวปักหัวปั๊มเหอเหวยฟางเมื่อรู้ว่าเจียงฉางหยางแสดงเธอเลยแสดงกลับอย่างสมบทบาทเธอได้
并请开元寺为这些符箓香囊开光赐福。为了弥补之前四灵的损失，我愿意免费赠此香囊，而余下香囊以正常售卖，还望诸位能够多多支持啊！
ตบหน้าเจียงฉางหยางอย่างแรงแล้วบอกว่าเจียงฉางหยางคือโจรคิดจะมาเอาเปรียบเธอ
方氏，花满珠以后都无碍了。
无碍了。
พร้อมกับบอกว่าหากจะขอแต่งงานเธอจะไปผูกคอตายที่หน้าจวนจากนั้นจึงวิ่งหนีไปทางด้านเจียงฉางหยางได้บอกน้าของเขาว่าหากเขาไม่สามารถอยู่กับคนที่รักได้เขาจะไม่ยอมแต่งงานตลอดชีวิตแต่เมื่อท่านน้าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกลับประหลาดใจที่มีคนกล้าตบหน้าเจียงฉางหยางคนแรกได้
店主啊，真是费心了呀！这百路图和店主的八字甚合。啊，如今的店中那是藏福巨禄，宅吉人荣，大家可以多多莅临啊！
อีกทั้งยังบอกเจียงฉางหยางว่าเรื่องเหอเหวยฟางเธอจะจัดการเองต่อมาเธอได้เตรียมของกำนัลมากมายไปให้เหอเหวยฟางที่หลังจวนเหอเหวยฟางยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่ายังไงก็จะไม่แต่งงานและขอให้ท่านน้ายอมแพ้แต่ท่านน้าบอกว่าของกำนัลพวกนี้คือของสำหรับที่เจียงฉางหยางทำตัวไม่ดีกับเหอเหวยฟางและนี่คือของแทนคำขอโทษเหอเหวยฟางสงสัยจึงได้ถามท่านน้ากลับว่าเธอนอนกับเจียงฉางหยางที่สวนดอกไม้ถ้าเป็นคนอื่นคงคิดว่าเธอสัมสอนแล้วอีกทั้งเธอยังตบหน้าเจียงฉางหยางท่านน้าไม่มองว่าเหอเหวยฟางโลภหรือโหดร้ายเลยหรอท่านน้าได้อธิ
啊，一定会福气满满，不必担心了。带上这香囊后，我的精神好了许多。哦，哎呀，手脚也不像刚才那般那般沉重了。
是呀，你看看，你
บายเหตุผลทั้งหมด
哎，
看看，
และคิดว่าสิ่งที่เหอเหวยฟางทำเป็นเรื่องดี
多谢店主赠我此物，
เพราะในโลกนี้เกิดเป็นหญิงมันลำบากหากมีอะไรควรช่วยเหลือกันถึงจะ
将军客气了。
以后
ถูก
相府。